ช่อง ซีรี ผี
เรื่องมันมีอยู่ว่า ในเวลาเที่ยงวันของวันที่ 31 กรกฎาคม 2535 นานมาแล้ววอ เครื่องบินของการบินไทย เที่ยวบินกรุงเทพ กาฐมาณฑุ TG 311 เครื่องบิน Airbus A 310 รหัส HSS ได้เตรียมลดระดับลงสู่ท่าอากาศยานนานาชาติตรีภูวัน กรุงกาฐมาณฑุประเทศเนปาล ท่ามกลางสภาพอากาศอันเลวร้ายจากลมมรสุมที่พัดกระหน่ำ เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินที่มีแต่ขาไป แต่ไม่มีขากลับ เนื่องจากเครื่องบินประสบอุบัติเหตุบินชนภูเขา ชีวิตของผู้โดยสารและลูกเรือทั้งลำทั้งหมด 113 ชีวิตต้องดับสูญ เป็นลูกเรือ 14 คน และผู้โดยสาร 99 คน หลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ไฟต่อมาก็มาลงตามปกติ พร้อมลูกเรือก่อนบอร์ด ผู้โดยสารและลูกเรือทุกคนก็มาสวดมนต์กัน ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิตได้ไปสู่สุคติ ขณะเตรียมบอร์ด ลูกเรือคนหนึ่งเห็นแอร์ใส่ชุดไทยขาดรุ่งริ่ง ยืนอยู่ด้านนอก ตรงงวงทางเชื่อมระหว่างอาคารผู้โดยสารกับเครื่องบิน พอหันกลับไปอีกที ก็ไม่เห็นแล้ว เลยคิดว่าตัวเองตาฝาด แต่ก็รู้สึกกลัวกลัวอยู่เลยให้ purser หัวหน้าลูกเรือ มาช่วยยืนบอร์ด พอบอร์ดเสร็จก็ส่งเอกสารอะไรเรียบร้อย purser กับแอร์กำลังช่วยกันปิดประตู ก็เห็นลูกเรือกลุ่มนั้นที่เสียชีวิตกำลังวิ่งมาที่ประตูเครื่องแบบร้องขออยากไปด้วย ด้วยความกลัวทั้งสองคนก็รีบปิดประตูเครื่องและมองลอดออกไป เห็นลูกเรือยืนร้องไห้กันอยู่ สภาพแต่ละคนดูไม่ได้เลย น่าสงสารมาก purser เลยยกมือไหว้ ขอขมาสวดขอให้วิญญาณ กลับบ้านด้วยกัน แล้วไปสู่สุคติ purser เขาบอกว่า ดูเขาอยากกลับบ้านกัน เลยเชิญกลับบ้าน จากนั้นพอสวดเสร็จก็ไม่เห็นอะไร และรวบรวมสติเปิดประตูเครื่องทิ้งไว้สักพัก และเครื่องก็บินกลับประเทศไทย ทั้งสองคนที่เห็นก็คุยกันว่าอย่าบอกเรื่องนี้ให้ลูกเรือท่านอื่นหรือผู้โดยสาร เดี๋ยวจะทำให้กลัวกันไปหมด ขณะเสิร์ฟอาหารให้ผู้โดยสาร มีผู้โดยสารทักขึ้นมาว่า ทำไมวันนี้ลูกเรือเยอะจังเลย บริการดีมาก แอร์ที่ใส่ชุดเขียวสวยจัง ฝากชมด้วย แต่วันนั้นไม่มีใครใส่ชุดเขียวเลย เพราะทุกคนไว้อาลัยกันหมด จะไม่มีใครใส่สีสดกันเลย เลยทำให้ลูกเรือทุกคนกลัวกันใหญ่ แต่ก็ไม่ได้บอกให้ผู้โดยสารรู้ พอถึงกรุงเทพหน้าเกตก็มีพระ มีขบวนคนและญาติ มารออัญเชิญวิญญาณกันมากมาย หลังจากเครื่องจอดเรียบร้อยกัปตันบอกว่าตอนเข้าเกตแล้ว ได้ยินเสียงมากระซิบข้างหูว่าขอบคุณมากครับกัปตัน ฟังแล้วขนลุกแทนกัปตันเลย และทุกคนก็ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ เรื่องก็มีอยู่ประมาณนี้ ถึงเรื่องจะผ่านมา 20 กว่าปีแล้ว เรื่องนี้ก็ยังสร้างความกลัวและความหลอน ให้กับลูกเรือที่ได้ฟังอยู่ก็เป็นได้
ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ